สวัสดีครับ วันนี้มา ชม บ้าน นานๆทีอาทิตย์หนึ่งจะกลับมาบ้าน วันนี้มาดู การปลูก ต้นไม้ นี้ ปลูกกระทกลก นะครับ ปลูกไว้ ก็หลายเดือนแล้ว เพิ่งจะโต โต นี้นะครับ วิธีการให้น้ำนานๆทีจะมาบ้าน อ่า มันจะมีถังน้ำ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำเต็มแล้วก็คว่ำลงนะครับ คว่ำลง เนี่ยคว่ำลง ลง มันจะ ดูดซึมไป นะครับ โอ้ย น้ำไม่ใช่หมดไม่ค่อยหมดนะ ก็ได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งถึงมาเติม กำลังเขียวชอุ่ม กำลัง ต่อยอด ออกไปนะครับอันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านไว้ เป็นร่มเงา ในอนาคต ปลูกไว้ดู เผื่อมันได้ผล นะครับ นี่ กำลังต่อยอดอย่างสวย ใส่ปุ๋ย นะครับ อันนี้ ต้นเล็กกำลัง ปลูกใหม่ เหมือนกัน ข้างบ้านหน้าบ้าน กำลังสวยนะครับ กำลังต่อยอดอย่าง สวย พอจะเป็นร่มเงาได้ นะครับ คือว่า ไม่ได้สวย แต่เราก็ ไม่ได้ค่อยมาบำรุงรักษา ไม่ค่อยมาดูดู ทีละครั้งขึ้นมา เราก็ใส่ ใส่ว่าอาทิตย์ละครั้งมารดน้ำเพราะว่านานทีก็ถึงแล้วเราได้กลับมาบ้าน พอได้ ดู เพื่อนทาง เฟซบุ๊ก เผื่อ อยากเอานำไปใช้ก็ลองไปดูนะครับ ลองลองไปทำดูถังน้ำก็ใส่น้ำแล้วก็ นั่นไป อยู่ดูทางนี้จะทำให้ดู นี่นะครับ กรอกน้ำ เราจะเจาะรูไม่เจาะรูก็ได้ นะครับ ไม่เจาะรูมันก็ รากก็จะดูด แรงดันน้ำน้ำก็ ดินมันก็ ดูดน้ำออกไปเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ ฝนมา ก็ชุ่ม ฉ่ำสักนิด เดี๋ยววันนี้เรามาเรามาเติมน้ำอาทิตย์หน้าเราก็ถึงมา ดูอีกที เติมน้ำทุกอาทิตย์ มันก็เขียวดีนะใส่ปุ๋ย เขียวชอุ่มดีพอจะเป็นร่มเงา หน้าบ้านได้ ส่วนจะเป็นออกดอกออกผลยังไงก็ ในอนาคตเราถึงมาดูอีกที นะครับ เพราะว่าในบ้านก็หน้าบ้านมันเนื้อที่ไม่กว้าง เราก็ปลูกไว้หลายอย่าง สวนครัวอันนี้มาตัวเล็ก